สวัสดีค่ะ นี่คือกิ่งของผักติ้วนะคะ ที่เราไปตัดมาในสวนของเราเอง ผักติ้วในสวนเรามีเยอะแยะนะคะ มีต้นใหญ่เยอะๆ เยอะมาก อันนี้เป็นผักติ้วที่เรารับประทานยอดกันนะคะ ยอดก็จะออกสีขาวสีแดงสี อันนี้เป็นกิ่งกลางเก่า กลางแก่กลางอ่อนนะคะ กิ่งไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะ เราจะตัดมาชำลองดูประมาณนี้ นี่คือดินที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ มีดินทรายดินทรายก่อสร้าง ใครจะมีดินทรายก่อสร้างล้วนๆก็ได้ หรือจะดินทรายผสมแบบเราก็ได้นะคะ ดินทรายผสมดินทรายในบ้านสวนเราเองนะคะ ก็ทำให้เราประหยัดนะคะ ก็มีแกลบดำแล้วก็ ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวเป็นตัวช่วย อุ้มน้ำไว้ไม่ให้น้ำไหลออก แล้วก็ทำให้ดินแห้งเกินไปนะคะ กับแกลบดำก็มีคุณสมบัติ ฆ่าเชื้อราเชื้อโรคในดินนะคะ แล้วก็บำรุงบำรุงธาตุในดินนะคะ เเราจะนำ เมล็ด เราจะนำเมล็ดทั้งหมดนี้นะคะ มีอยู่ประมาณสี่สิบเมล็ดนะคะ มา ทำการฝังดินไว้ ข้างกระมังข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนอีกข้างหนึ่งเราก็จะทำ ต้นกิ่งของ ผักติ้วนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก เราก็จะมาชำกิ่งไว้ก่อนนะคะ สำหรับชำกิ่งทั่วๆไป เราจะมักจะชอบควบแน่นกันนะคะ อย่างมะนาวควบแน่นนะคะ เราก็เคยชำมะนาวควบแน่นไว้แล้วก็นำไปให้น้องชายปลูกทดลองในสวน เมื่อสามปีที่แล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าต้นใหญ่แล้วก็มีดอก เมล็ดมีผล มีผลผลิตมากมายนะคะ เยอะแยะดกเต็มต้นนะคะ ผ่านมาสามปี แล้วก็นี่ก็เป็น ผักติ้วนะคะ ที่เราทดลองชำครั้งแรกนะคะ เรามาลุ้นดูพร้อมๆกันนะคะ นี้เราก็จะปักประมาณลงไปกิ่ง ความลึกนะคะ ที่เราปักประมาณนี้นะคะ ปักลงไป ประมาณสัก ไม่เกินสิบเซนนะคะ ความยาว เพราะกระมังของเราก็สั้นอยู่แล้วนะคะ ก็ปักลงไปเกือบให้ถึงพื้นกระมังนะคะ แล้วก็จะปักปักไว้ วิธีการปัก เมล็ด เราจะวางแนวนอน แบบนี้หรือจะปักลงแบบนี้ก็ได้นะคะเอาส่วนที่แหลมๆมาปักแล้วก็เอาขั้วไว้ข้างบนนะคะ ส่วนขั้วเขาอะอยู่ข้างบนเอาไว้ข้างบน เพราะว่าความแหลมของเขาทำให้เราปักง่ายนะคะ ปักลงเลย เราจะทำเป็นตัวอย่างประมาณสักสี่สิบเมล็ดนะคะ จะได้ดูว่ามีอัตราการงอก มากมายขนาดไหนนะคะ ทำกิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผล หนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะเราจะมา ติดตามผลกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ วิธีการรดน้ำเราก็ แนะนำไปแล้วนะคะ สักนิดนึง ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ